สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เป็นคลิปที่อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการทำฟันเป็นคลิปให้ความรู้เข้ากับสถานการณ์ก็คือเกี่ยวกับโควิดนะครับ ช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็แบบอาจจะคิดเหมือนพี่หมอว่าเฮ้ยเราออกนอกบ้านเราไปทำ เดินทางอะไรเงี้ย ตัวเองมีความเสี่ยงไหมต้องบอกอย่างหนึ่งคือช่วงนี้รัฐบาลปลดล็อกตัวตรวจแบบ Rapid Test ให้เรานะครับทีนี้พี่หมอจะมานำเสนอจะมาบอกให้ฟังว่า เราไม่รู้หรอกบางคนแบบอย่างพี่หมอเองเนี่ยเราออกมานอกบ้านทุกวัน ในบ้านก็มีภรรยามีลูกใช่ไหมครับเราก็รู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเนี่ย ปลอดภัยไหมจะเป็นพาหะหรือเปล่าเพราะอย่างพี่หมอเองได้วัคซีนครบแล้วบางทีเป็นอาจจะไม่มีอาการก็ได้ยิ่งตัวสายพันธุ์เดลต้าที่ระบาดหนักตอนนี้เนี่ยอาการมันน้อยสำหรับคนที่ยิ่งแข็งแรงเนี่ยแล้วกว่าจะเป็นเนี่ยคือมันแพร่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจด้วย Rapid Test เนี่ยถือว่าดีมากรัฐบาลปลดล็อกมาให้เราตรวจได้เองทีนี้ ในชุด Rapid Test เนี่ยมันจะมี2แบบนะครับ มาให้ความรู้พวกเรา การตรวจแบบ Rapid Test เนี่ยมันก็คือการตรวจแบบด้วย เอาสำลีไปสวอปที่จมูก ชุดนี้จะเป็นแบบ nasal swab นะครับก็คือ ตัวชุดที่ได้เนี่ยมันจะตรวจเหมือนกันคล้ายๆกันตรวจแล้วก็หยอดอะไรเงี้ยเดี๋ยวขั้นตอนจะทำให้ดูเนาะแต่เนี่ยที่จะพูดให้ฟังคือชุดแบบ Rapid Test แบบอันเนี้ยมัน เราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้เป็น nasal swab อันนี้คือก้านมันจะสั้นๆนะครับ กับอีกอันนึงอันนี้เรียก nasopharyngeal swab คือก้านมันจะยาวดูถึงเนี่ย อันเนี้ยเรา swab ได้แค่ตรงโพรงจมูกนะครับแต่เนี้ยมันจะแหย่ไปถึงแบบตรงข้างในเลยนะครับซึ่งอันนี้ ถ้าถามพี่หมอก็คือ มันตรวจอันเนี้ย nasal swab มันจะค่อนข้างง่ายนะครับแต่ต้องมีเชื้อเยอะในระดับหนึ่งที่มันออกมาตรงเนี้ยถึงจะตรวจเจอนะครับแต่มันตรวจง่ายกว่าในทั่วไป นะครับ แต่ตัวนี้ นะครับ ตรวจยากกว่านะครับ ต้องแยงด้วย เอียงเข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูจะเป็นตัวอย่างเลยนะครับแล้วทำไมพี่หมอตรวจพี่หมอออกนอกบ้านทุกวันก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับบางที เฮ้ยเรารู้ว่าคนข้างบ้านคนนั้นคนนี้เป็นเราจะรู้สึก เลยทุกคนเป็นเหมือนกันขนลุกและตัวร้อนขึ้นมาในบัดดลว่าฉันเป็นหรือเปล่า นะครับทีนี้ถ้าเรารู้สึกว่าเราตัวร้อนง่ายมากอย่าคิดเอาเองก็ลองตรวจด้วยประหลอดวัดไข้ก็ได้นะครับ อย่างพี่หมอเองมีลูกก็จะมีไอ้ตัวยิงก็ลองเช็คดูตัวเองก็ได้อันนั้นจะรู้เลยนอกนั้นอาจจะแบบอยู่ดีเจ็บคอโอ้โหพอรู้ว่าคนที่รู้จัก คนที่เราเคยเห็นหน้าแล้วแบบเดินผ่านๆเดินเฉียดๆกันก็ตามทีเป็นแล้วเฮ้ยเราเจ็บคอขึ้นไปในบัดดลอันนี้ไม่ต้องคิดมากนะครับส่วนใหญ่คือตรวจที่อุณหภูมิก่อนก็ส่วนใหญ่ก็เจ็บคอพวกนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเป็นนะครับแต่ว่าเอาชัวร์ๆอย่างพี่หมอเองเนี่ยถ้ารัฐเขาเปิดไอตัว Rapid Test ให้แล้วเนี่ยก็แนะนำว่าเราตรวจเองได้แล้วแหละวันนี้จะมาสาธิตให้ดูว่าอย่างพี่หมอเองเนี่ยไม่สบายใจก็ตรวจได้จะทำทั้ง2 test ให้ดูเลยว่า ทั้งอันสั้นกับอันยาวอ่ะมันเป็นแบบไหนเจ็บนะ <laughs> แต่พวกนี้แยงไงก็ไม่สบายแต่เดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเราต้องนั่งยังไงคนที่แยงต้องแยงยังไงทิศทางเป็นยังไงนะครับก็เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูแล้วก็สาธิตขั้นตอนการทำการหยอดน้ำยาอะไรเงี้ยให้ดูด้วยนะครับ ให้เข้าใจเบื้องต้นแต่ละยี่ห้ออาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่า ส่วนใหญ่ที่ยากก็คือการแยงนะครับแล้วก็ให้เข้าใจว่าไอเนี่ยมันมี2แบบนี่พูดคร่าวๆเลยเนาะเดี๋ยวเรามาแยงกันให้ดูเลยดีกว่าว่าไอตัว Rapid Test แบบ nasopharyngeal กับ nasal swab เนี่ยมันแยงต่างกันยังไงแล้วผลมันเป็นยังไงบ้างนะครับ
เวลาไม่ต้องถอดหมดนะคะ ไว้อยู่ตรงนี้ใต้จมูก ทีนี้ก่อนทำก็คือก้านมันจะเป็นก้านยาวๆ ปิดปากไว้
ปิดปากไว้
ปิดปากไว้เพื่อป้องกันไม่ให้เขา contaminate เพิ่มขึ้น วัดความลึกของ nasopharyngeal ก่อนก็คือกะจาก จมูกไปถึงหน้าติ่งหู เวลาใส่ ก็จับเหมือนปากกานะคะ ทดสอบว่าข้างไหนหายใจโล่งกว่ากัน ข้างไหนหายใจโล่งกว่ากันคะ
เท่ากันเลย
เท่ากันเลย <laughs> เวลาใส่ นั่งตัวตรงไม่ต้องเอียงนะคะ ไปจากฐานข้างล่าง มันก็จะชน ชนหรือยัง <laughs> หมุนช้าๆ ก็เอาออกมา <laughs> หลังจากนั้นเราก็จะเปิดฝา ใส่เข้าไปใน น้ำยา
ไปทำหน้ากล้อง ใกล้ไปใกล้ไป
นะเวลาใส่เข้าไปในน้ำยาก็จะปั่น แล้วก็บีบ
ใส่น้ำยาปั่นแล้วก็บีบนะครับ
ให้ตัวเชื้อที่อยู่ในสวอปที่เราเนี่ยออกมา หลังจากนั้นก็ปิดฝานะคะ
เขาให้ทิ้งไว้กี่นาทีอ่ะ
15 นาที
ก็ตั้งไว้ดิ
หยอดได้แล้ว
ต้องตั้งไว้ก่อนป่ะ
ไม่ เดี๋ยวรอ15 นาที
อ๋อเหรอ
แกะ
ก็แกะนะครับ แกะถุงมือ
เห็นไหม
เห็นครับ
โอเค เสร็จแล้วเราก็หยด3หยด แต่ละอันต้องอ่านคู่มือเขาอ่ะ เขาจะบอก 2 3 ทีนี้ก็รอ 15 นาที ต้องขึ้น C ต้องขึ้นเสมอ ถ้าแผ่นชุดตรวจไหน C ไม่ขึ้น คือ control ไม่ขึ้นทิ้งได้เลย อันนี้ตรวจไม่ได้
นะครับ
นะ แต่ว่าถ้าขึ้น C ขีดเดียวคือ negative ถ้าขึ้น C กับ T ก็ positive
ตรวจเมื่อกี้เป็นการตรวจแบบ nasopharyngeal คือมันจะต้องแบบยาวๆลึกๆถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะแต่มันแบบแหยงๆหน่อยอ่ะคือมันจะปึ๊บเข้าไปแล้วก็ จังหวะที่ไอตัวก้านสำลีไปถึงชั้นตรงเนี้ยมันจะรู้สึกตึ๊กอ่ะก็ไม่เจ็บ แต่มันจะแบบเหมือนปั่นหูว่ามันจะมีความมันมี feeling มีความรู้สึกแบบหมุนๆอ่ะ น้ำตาไหลน้ำมูกไหลปกติแต่ไม่ได้เจ็บนะเอาออกก็ไม่ได้เจ็บทำเป็นนี่คือไม่เจ็บนะครับแต่ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ <laughs> นะครับก็ตามที่คุยกันคือเอียงเข้าฟอร์แล้วก็ยิงเข้าหาเนี่ยยิงเข้าหาเนี่ยยิงแนวเดียวกับยิงจากจมูกเข้าหูเนี่ยอย่าแยงขึ้นนะอย่าแยงขึ้นนี้แยงเข้าปุ๊บนี้ นะครับก็จะไม่เจ็บมากแต่ยังไงมันมีนิดนึงอ่ะนะครับมีความรู้สึกนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้น่ากลัวมากแล้วก็ทำตามคู่มือนะครับรอผลตรวจนะครับ อีกอันนึงจะเป็นการตรวจแบบ nasal swab นะครับก็ก้านจะสั้นหน่อยนะครับเจ็บน้อยหน่อยแต่ก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ เยินมากจมูกพี่หมอนะ <laughs> แต่เพื่อเป็นความรู้ มาเดี๋ยวเราจะตรวจแบบ nasal swab กันนะครับ
โอเค
ต่อไปจะเป็นแบบ nasal swab นะครับก็จะแยงสั้นหน่อยก้านสำลีจะสั้นนิดนึง
ถือว่าเราทดสอบแล้วก็เอาจมูกขวาเหมือนเดิม
เมื่อกี้แยงไม่ในเป็น nasal swab นะครับก็แยงในรูจมูกก็จะเข้าไม่ลึกมากทำง่ายกว่านะครับแต่ว่าผล มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเพราะมันแหย่ไม่ลึกนะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับตัวนี้อาจจะเป็น false negative ได้คือมีเชื้อแต่ไม่เจอเพราะเชื้อมันยังอยู่ข้างในนะครับแต่ว่ามันทำง่ายกว่านะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับเรา swab กวาดเชื้อมานะครับก็ขั้นตอนเหมือนกันก็คือ ได้สำลีมาเสร็จก็เอาไปเขย่าในน้ำยา BBB ผสมกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็หยดน้ำยาใน test นะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอ้าวนี่นะครับ15นาทีผ่านไป ตามคู่มือนะครับก็คือเราหยดไปเสร็จเนี่ยก็จะเห็นว่าเดี๋ยวน้องพุทธถ่ายให้เนาะ ก็จะเห็นว่าของพี่หมอเนี่ยพีชี่มากๆนะครับแยงทั้ง nasal swab ทั้ง nasopharyngeal swab นะครับก็เป็น ตัวเสร็จเนี่ย control ต้องขึ้นนะครับแปลว่าใช้ได้แต่ว่าตัว test เนี่ยต้องไม่ขึ้นแปลว่าอันนี้ยังไม่ติดเชื้อพี่หมอยัง ไม่ติดเชื้อนะครับยังบริสุทธิ์อยู่นะครับ การตรวจทั้งสองแบบ คือดีทั้งคู่คิดว่าใช้น้ำยาตัวเดียวกันนะครับเพราะว่าดูจาก ฉลากดูจากอะไรเนี่ยคิดว่าใช้น้ำยาตัวเดียวกัน น่าจะแตกต่างกันที่การกวาดนะครับ ถ้าเป็น nasopharyngeal คือสำลีมันจะยาวอะนะครับ ข้อดีคือมันจะควานไปลึกหน่อย โอกาสเจอเชื้อจะมากกว่านะครับ แต่ถ้าเป็น nasal swab คือสำลีมันจะก้านสั้น โอกาสเจอเชื้อมันจะยากกว่านะครับ แต่แน่นอนถ้าเราไปซื้อมาแล้วเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าตรวจเอาที่บางทีต้องบอกว่าถ้าเป็น nasopharyngeal คือมันแยงลึกอะบางทีมันยาก ก็อาจจะแยงสั้นๆก็ได้ แต่ว่าโอกาสมันจะเป็น false negative ง่าย ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ชุดตรวจ ถ้าเป็นที่เมืองนอกก็อาจจะหลัก 30 50อะไรเงี้ย เมืองไทยก็ตอนนี้ถูกๆนี่พี่หมอว่า ประมาณ ต่ำๆก็ประมาณ 300 500 นะ ขึ้นอยู่กับว่าเราได้ราคาเท่าไหร่เนี่ย อันนี้คือทั้งเซตนะครับ ก็ต้องซื้อมาตรวจพนักงานเพื่อความปลอดภัยทั้งตัวเราแล้วก็ตัวผู้รับบริการเนาะอย่างพี่หมอยังไม่สบายใจก็ตรวจอย่างพนักงานเองเนี่ยบางทีเขา ไม่สบายใจอะไรเงี้ยเขาก็ขอมาตรวจก็ซื้อมาให้เผื่อกับพนักงานนะครับ ก็จริงๆใครอยากตรวจผมว่าตรวจดีนะที่หมอมองว่าตรวจแล้ว ถ้าเราเป็นเชื้อเดลต้าจริงๆอัตราการ เสียชีวิตมันไม่เยอะมาก แต่ว่ามันจะไปแพร่ให้กับคนนั่นเพราะฉะนั้นถ้าเราตรวจแล้วเรารีบกักตัวเองนะครับ ก็น่าจะดีกว่านะครับ อันนี้เป็นคลิปให้ความรู้ในส่วนของการ ตรวจเบื้องต้นนะครับ ว่าการตรวจเนี่ยในชุดในท้องตลาดมันมีทั้งแบบ swab ที่จมูกกับ swab ที่ nasopharyngeal ซึ่งความลึกความยากมันก็ไม่เหมือนกัน ตรวจได้ทั้งคู่นะครับ แต่ว่าอันนึงถ้าเป็นแยงลึกๆอ่ะโอกาสเจอมันเยอะกว่า โอกาสแบบแม่นมันจะแม่นกว่านะครับ แต่ว่าไอ้ตรวจตื้นๆเนี่ยก็พอได้ในกรณีที่เราเป็นแบบมีเชื้อพอในระดับหนึ่งนะครับ ตรวจนี้เสร็จนะครับ สมมุติถ้าเราไป contact กับคนที่ติดเชื้อเนี่ย ตรวจเสร็จครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าไม่เป็นอย่างพี่หมอเนี่ยคือขึ้นแค่ control แล้วตัว test ไม่ขึ้นเนี่ยแปลว่า ยังไม่เจอเชื้อ เป็นไม่เป็นเนี่ยไม่รู้นะ แต่ยังไม่เจอเชื้อ เพราะฉะนั้นพวกนี้ส่วนใหญ่จะให้แนะนำให้ test คือ วันที่รู้ผลปุ๊บวันแรก รู้ว่าไอ้ คนเนี้ยมันติดเชื้อ แล้วเราไปใกล้เขาเอาตรวจครั้งแรกแล้วรออีกประมาณ3วัน5วันตรวจอีกทีนึง confirm นะครับ แต่อย่างพี่หมอออกมาทำงานบ่อยๆ ก็คิดว่าช่วงนี้ก็คง test เรื่อยๆนะครับ ก็เลยซื้อกล่องใหญ่มา test นะครับ แล้วตัวเองเป็นหมอก็คงพยายาม test แต่ก็ต้องบอกนะ ชัวไอชุด test พวกนี้มันดีหมดนะครับ อยู่ที่เราอ่ะ เข้าใจเขาไหมนะครับ การ test ที่แบบ nasal swab เนี่ยก็ไม่ได้แย่เพียงแต่เราต้องเข้าใจว่า มันมีโอกาสเจอเชื้อน้อยกว่า นะครับ แต่ว่าเราอย่าไม่เจอไม่ได้หมายความว่าเราไม่เป็นอะไรเงี้ย ไม่เจอคือไม่เจอ แต่ช่วงเนี้ยย้ำเลยนะ ตรวจเจอหรือไม่เจอนะครับสิ่งสำคัญคือใส่แมส ตลอดเวลานะครับล้างมือ บ่อยๆนะครับอยู่ในบ้านเดียวกัน คงห้ามยากที่จะไม่กินข้าวด้วยกันแต่ถ้าทำได้แยกกันกินก็ดีอย่างล่าสุดพี่หมอไปเยี่ยมคุณแม่อย่างเงี้ยครับก็ไม่กินข้าวกับคุณแม่นะก็ไปสวัสดีเฉยๆไม่จับมือไม่กอดคุณแม่คืออยากกอดคุณแม่มากแต่แบบ เราต้องเข้าใจสถานการณ์ช่วงนี้คือคุณแม่พี่หมอก็เพิ่งได้วัคซีนมามันยังไม่ถึงเวลาที่แบบอาม่าก็ยังไม่ได้วัคซีนก็เลยเราแค่ไปสวัสดีเฉยๆแล้วก็ อยู่ในบ้านใส่แมสตลอดเนี่ยคือเราก็รู้สึกว่า เราทำงานเนาะเราระวังมากอะแต่บางครั้งมันพลาดกันได้คนที่ติดเชื้อไม่ใช่เขาไม่ระวังนะบางทีต้องบอกว่าโอ้โหมันแบบ มันมาได้ทุกที่ทุกทางอะก็ต้องเข้าใจนะแต่ก็สำคัญคือถ้าบ้านเรามีคนแก่หรือเราอยู่คนเดียวก็ตามทีอะ เราก็ต้อง ไม่หย่อนยานกับคนที่บ้านอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอยู่แล้วพี่หมอก็เป็นไม่ได้บอกว่าไม่เป็นนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังเป็นพิเศษยิ่งที่บ้านพี่หมอมีลูกเงี้ยเราก็ต้องแบบห่วงตัวเองตลอดนะครับเพราะฉะนั้น สำคัญคือล้างมือบ่อยๆใส่แมสตลอดนะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงเท่าที่ทำได้แต่ช่วงนี้เชื้อเดลต้าต้องบอกว่าแรงจริงๆดูแลตัวเองดีๆนะครับแล้วการตรวจเนี่ยเป็นแค่เครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้วันนี้อยากให้รู้ว่าชุดตรวจมีหลายแบบแล้วก็เลือกให้เหมาะสมแล้วก็เวลาตรวจเนี่ยอาจจะตรวจแบบ เป็นซีรีส์นะครับ3วันที5วันทีเงี้ยเพื่อ confirm นะครับ ชุดตรวจยังราคาสูงอยู่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ demand supply หรือว่าค่าภาษีนำเข้านี้ก็ว่ากันไปนะครับในอนาคตคิดว่าของมันเยอะขึ้นมันคงถูกลงนะครับพี่หมอก็คิดว่าอย่างนั้นแต่การตรวจก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน มีคลิปดีๆให้ความรู้ก็อยากจะบอกว่าเป็นห่วงทุกคนนะครับช่วงนี้พี่หมอไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่าเวลาถ่ายทีมันบางทีใช้หลายคนเงี้ยก็อาจจะ set up กันยากก็พยายามถ่ายทีละเยอะๆอันนี้แต่เป็นอันเนี้ยเป็นคลิปที่พี่หมออยากตรวจอยู่แล้วแล้วก็อยากแบ่งปันความรู้เรื่อง nasal swab เพราะว่าตัวเองเป็นหมอด้านนี้ ก็เลยทำให้ดูว่าจริงๆมันทำได้หาชุดตรวจได้แล้วก็น่าจะเป็นความรู้กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ